ยังไงก็สวัสดีเพื่อนทุกๆคนด้วยนะครับ มาทันไหมเพิ่งเริ่มนะ เนื่องในวันแม่นะครับจะทิ้งเพลงวันแม่ไว้ ให้มันจารึกลงในคลิปนี้นะครับ <laughs> ตรงกับวันแม่พอดีนะครับ ได้ยินทั้งวันครับ เพลงนี้ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดเป็นเพลงที่ เขาแต่งขึ้นมาสมัยผม ยังม.1 อยู่นะ เดอะเขา06อยู่ ผมใช้พวกสายเปิดโหม่งไม่เป็นอะ ถามว่าดีไหมมันก็สำหรับสายเปิดโหม่งมันก็ดีนะครับ เฮ้ย intro มันนานงี้เหรอวะ ขึ้นเลยดีกว่า คุณครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ฉัน บอกให้ส่งให้ทันวันพรุ่งนี้ มันยากจังทำไม ไหว หนูแม่ไม่มี แล้วจะเขียนให้ดีอย่างไร เป็นห่วงก็ไม่รู้ ดูแลก็ไม่คุ้น กอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี ห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลยกอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไล่จะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ บนหน้ากระดาษก็เลอะน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใคร ช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่า หนูจะเล่นเกมอย่างดี โอเคมา จัดแรงกิ้งกันไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ stream ล่าสุดก็ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอ้โหคอมเมนต์ จิราดิโน่ไม่รู้จักนะครับ ไม่มั่นใจเท่าไหร่หลุยคอซ่าดีครับ 06W นะอีกว่า 10W ก็ดีมัน จะเป็นแบบ อารมณ์แบบเคสโปที่ดีกว่านะครับฟานิเซอร์รอย06โหดมาก กองหลัง 100M บอดีนี่เลย นะ อีกัวอิม 10W ดีกว่าเดอเขาไหม มันแล้วแต่ สายที่เราจะเล่นนะครับ ถ้าเปิดโมงอะไรเงี้ยก็เดอเขาล้วนๆเลยนะ ถ้าเราจะแบบต่อบอลด้วยมงด้วยแต่แบบ ไม่ถึงกับเล่นสายมงอะไรเงี้ยเราก็ไปอีกัวอินนะครับ แต่อีกัวอิน มันไปสายแบบ จ่ายบอลมากกว่านะต่อบอลทำชิ่งอะไรเงี้ย มันจะได้เรื่องความแข็งมานิดนึงนะครับบวกกับความเร็วที่มันเยอะนะ คือนักเตะแต่ละตัวมันจะ ได้อย่างเสียอย่างนะอย่างฟานนิสลอยมันจะช้ากว่าอีกัวอินใช่ป่ะแต่ว่ามันจะแข็งกว่าอีกัวอินนะครับอีกัวอินมันก็จะ เร็วกว่าแต่ว่า มันก็จะไม่แข็งเท่ารุดฟานิสลอยนะแต่ถ้าโกงเลยเนี่ยก็คือรุดฟานิสลอย เวอร์เจนนะครับ ตามนั้นนะ ใช้ทีมเดิมนะครับที่เรา เสริมนักเตะมาลองนะครับ ใครมีเรื่องราววันแม่มา แชร์กันก็ พิมพ์ที่ช่องแชทไว้ได้เลยนะครับ ไอ้นี่เล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่มีตัวเปลี่ยนไง CAM ใครดี 100M อินเนซ่าครับอินเนซ่า 10W นะ ถ้าเอาแบบยิงไกลได้ด้วยก็ไปใช้พวกป๊อกบาร์อะไรอย่างนี้นะครับ ลื่นดีนะ ครั้งที่แล้วนี่ยังกระตกเลยนะครับ โอ้คาร์ลอสนี่เติมมันจริง ผมจะเปิดแย่นะ คาร์ลอสเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใจรักจริงๆเราไปใช้พวกอาราบา 14W ก็ผมว่ายังดีกว่านะ 4W ถ้าจะอาราบาจริงๆเลยก็เป็น 16 EC นะครับแต่ว่านักเตะ EC เนี่ยผมแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งไปซื้อใช้มันนะครับ ดูจากพวกโปรโมชั่นพวก ไอเทมที่ ทีมงานปล่อยออกมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ต่อไป 16 EC มันจะมีโปรโมชั่นแบบ 06U 10W นี้แน่นอนนะครับแล้วราคาก็จะร่วงมากๆนะ ร่วงมากแถมยังได้แบบบวก3มาใช้ในราคาที่โคตรถูกอีกต่างหากนะครับ เฮ้ย โอ้โหเสาไกลวิ่งแล้วนะ เสาไกลโอ้โหไกลจริงๆครับ แผนนี้โหดไหมมัน เหนื่อยๆอ่ะมันเราเล่นแบบ เกมไวไม่ได้ครับเราต้องไปเรื่อยๆแต่คือมันจะไม่ค่อยมีข้อเสียไงคือแบบ หลังจะไม่ค่อยรั่วมากอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน เราไม่เล่นเกมไวเราไม่สวนกลับไวอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันจะแน่นนะว่างั้นเถอะ ฟานิสลอย ฟานิสลอย ฟานิสลอยไอ้ โอ้ โดนจิ้มก่อนครับ มีแต่คนบอกฟานิสลอยโหดนะผมยัง ไม่ใช่สไตล์ผมหรือเปล่า รู้สึกรักล็อบเบนมากกว่านะครับ โดนแฮ็กรหัสติดต่อไปที่ มันเรียกว่าอะไรวะ Garena Support เลยนะครับ ถ้าเราโดนแฮ็กเพราะ จุดๆๆนะ เขาก็จะช่วยนะครับแต่ถ้าเราโดนแฮ็กเพราะว่าเรา ทำการซื้อขายอะไรเงี้ยเขาจะไม่ช่วยนะ สวัสดีทุกคนครับ เฮ้ยโอ้โหเวล่ามงลงพื้น ชวนแม่เปิดการ์ดโอ้โหโคตรแจ่มอ่ะให้แม่ซื้อให้ด้วยปะเนี่ย <laughs> ถ้าให้แม่ซื้อให้ด้วยนี่ยังโหดแล้วดูล็อบเบนดิสมดุลมันแบบโคตรดีอ่ะ กองหลังล้มแต่มันไม่ล้มนะครับ แต่คนนี้ไม่เท่าไหร่นะถ้าผมยิงไม่ได้นี่คือแบบ คือไม่ work ละ เฮ้ยมันสไลด์ว่ะ โอเคไปต่อครึ่งหลังดีกว่าเดี๋ยวเขาก็เป็นตะคริวหมดแล้วนะ ผมลืมว่ะ ผมลืมตั้งเป็น720เดี๋ยวผม ทำ stream ใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ